ตากับหลานสอง ตาทองแกอาศัยอยู่ที่บ้านทุ่งนา ตาทองเมื่อแกว่างจากการทำสวนผัก แกก็นอนพักผ่อนที่ทุ่งนา แกจะนอนในตอนกลางวันเป็นประจำ เพราะแกอายุมากแล้ว หลานสาวเธอชื่อว่าเขียว เธอจะมาส่งกับข้าวให้ตาเป็นประจำ บางวันตาก็มีกับข้าว หรือบางวันตาก็ไม่มีกับข้าว วันไหนที่ตาทองหาปลาหากบหาหอยได้ น้องเขียวก็จะไม่มาส่งกับข้าวให้กับตาทอง โดยตาทองจะใช้โทรศัพท์มือถือโทรบอกหลานสาวว่าไม่ต้องมาส่งข้าว มือถือที่ตาทองใช้อยู่เป็นมือถือรุ่นเก่า ซึ่งสัมผัสไม่ได้ เมื่อหลานสาวรู้แล้ว หลานสาวก็จะไม่มาส่งกับข้าวให้กับตาทอง หลานสาวที่ชื่อว่าเขียวนั้น เธอเป็นคนขยัน เธอยังเรียนหนังสืออยู่ ม.ปลาย ยังไม่มีแฟน อยู่บ้านเถียงนาถัดไปก็มีนายยอดที่นอนอยู่ที่ไร่เถียงนา นายยอดที่ไร่ของเขามีต้นไม้เยอะ บางทีเขาก็ตัดไม้ทำฟืนเผาถ่านขาย นายยอดเขาเคยมีเมีย แต่เขาเลิกกับเมียของเขาแล้ว เพราะทั้งสองอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้ เขาก็เลยเลิกกัน นายยอดจะว่าไปแล้ว เขาก็เป็นคนขยันอยู่ แปลงที่ดินของเขาเป็นไร่ครึ่งหนึ่ง เป็นทุ่งนาครึ่งหนึ่ง บางทีในตอนกลางคืน นายยอดก็หาใส่เบ็ดปลาตามหลังคันแทนา บางวันนายยอดได้ปลาเยอะ เขานำปลามาให้ตาทองปิ้ง บางทีตาทองก็ให้ผักกับนายยอดไปกิน เพื่อเป็นการตอบแทน นายยอดเขาเห็นน้องเขียวมาส่งกับข้าวตาทองเป็นประจำ นายยอดก็ได้พูดได้คุยกับน้องเขียวอยู่บ่อยๆ แต่ทั้งสองอายุต่างกัน เป็นพี่น้องกัน จึงไม่สนใจอะไรกันมาก อยู่ถัดนายยอดไปก็มีลุงใสที่นอนอยู่เถียงนาบ่อยๆ ลุงใสนี้เขามีอาชีพเลี้ยงกบขาย เขามีบ่อกบอยู่หลายบ่อ บางทีทางตลาดก็มารับซื้อกบของลุงใสถึงที่แปลงนา ลุงใสแกมีเมียอยู่ บางวันแกก็ไม่นอนเฝ้ากบ เพราะมีนายยอดที่อยู่ใกล้ๆ ที่นอนอยู่ที่เถียงนาเป็นประจำ ถนนใหญ่ก่อนที่ถึงทางเลี้ยวไปทางนาตาทองนั้น มีวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวไปเที่ยวมา แต่นาตาทองก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่ก็ไม่สนใจกับพวกเขา ตาทองก็ทำแต่สวนผัก ปลูกผักปลูกแตงขาย โดยเฉพาะแตงไทยลูกใหญ่ๆ ตาทองปลูกเป็นประจำ บางทีก็ปลูกแตงโมสลับแตงไทยบ้าง เผื่อจะได้ขายสองอย่าง ในช่วงหน้าฝนตาทองจะไม่ปลูกผักเยอะ เพราะช่วงหน้าฝนคนปลูกผักเยอะ ราคาไม่ดี ในช่วงหน้าฝนตาทองจะดูแลนาข้าวซะเป็นส่วนใหญ่ หว่านแหใส่ดางหาปูหาปลาตามท้องทุ่งนา ตามภาษาคนแก่คนอยู่คนเดียว ส่วนในช่วงหน้าฝนชีวิตตาทองจะไม่เงียบเหงา แปลงนาของตาทองดี มีลำคลองมีแม่น้ำไหลผ่าน ทำให้มีผู้คนภายในหมู่บ้านหรือต่างหมู่บ้านมาใส่เบ็ดตามคันแทนา แปลงนาข้าว บางคนที่สนิทสนมกับตาทองก็จะไปเล่นด้วย และนั่งก่อกองไฟปิ้งปลาพูดคุยกันจนดึกดื่น บางคนถ้าไม่สนิทก็จะไม่มาหาตาทอง ยิ่งเป็นคนต่างหมู่บ้านก็ยิ่งไม่มาหาตาทอง แต่ตาทองก็ยังมองเห็นแสงไฟที่สว่างไสวเต็มท้องทุ่งนา แต่ถ้ามีคนจากต่างหมู่บ้านมาใส่เบ็ดที่แปลงนาของตาทอง ตาทองก็ไม่ว่าอะไร ไม่แพงปลาและไม่หวงห้าม ใส่เบ็ดได้ตามสบาย เพราะนาตาทองน้ำมาก อยู่ติดลำคลองมีน้ำขึ้นน้ำลง นายยอดเซียนนอนนา นายยอดเขาอายุ 30 กว่าๆ เขาเป็นคนขอนแก่น นายยอดเขาเคยมีเมีย แต่เขาเลิกกับเมียของเขาแล้ว นายยอดเมื่อเขาเลิกกับเมียของเขาแล้ว เขาก็กลับมานอนที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นบ้านไม้ครึ่งหนึ่ง เป็นปูนครึ่งหนึ่ง ผ่านมาได้ 1 เดือน นายยอดก็ย้ายไปนอนที่เถียงนา ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบที่เขาอยากไปนอนที่เถียงนา คงจะเป็นเพราะเขาอยากจะหาที่เงียบสงบห่างจากผู้คน เพราะภายในหมู่บ้านในตอนเช้าในตอนเย็นเสียงค่อนข้างดัง เขาก็เลยตัดสินใจไปนอนที่เถียงนา นายยอดเขามีที่ดิน 20 ไร่ ครึ่งหนึ่งเป็นนา ครึ่งหนึ่งเป็นไร่ นายยอดที่แปลงไร่ของเขามีต้นไม้เยอะ บางทีเขาก็ตัดไม้ทำฟืนเผาถ่านขาย พอได้ค่ากับข้าวบ้างนิดหน่อย เพราะเขานึ่งข้าวกินเองที่เถียงนา ไม่ได้กลับไปกินที่บ้าน เขาก็เลยเผาถ่านขาย พอได้เงินซื้อกับข้าวบ้าง อยู่เถียงนาติดกันก็มีน้าไซที่นอนอยู่เถียงนาเป็นประจำ น้าไซอายุ 30 กว่าๆ เขาขี่รถกลับบ้านทุกวัน บางวันเขาก็นอนนา บางวันเขาก็ไม่นอนนา น้าไซบางวันเขาก็ส่องจับแมลงไปขาย โดยเฉพาะแมงจี่ซอน น้าไซจะใช้ไฟและเสียงในการล่อแมลง เพื่อให้แมลงมาตกในถังน้ำที่เขาเตรียมไว้ เมื่อน้าไซได้แมลงก็นำมาคัดแยก บางวันก็นำไปขาย บางวันนายยอดก็มาช่วยในการดักจับแมลง เพราะทั้งสองอยู่เถียงนาติดกัน เป็นคู่หูนอนนาที่ชาวบ้านต่างก็รู้ นายยอดจะว่าไปแล้วเขาก็มีรถไถอยู่ เวลาจะไถไร่ไถนาเขาก็ไถเอง แล้วนำรถไถไปจอดที่บ้านของแม่ จากนั้นนายยอดก็กลับมานอนที่เถียงนาของเขาเหมือนเดิม เวลาผ่านมาในช่วงหน้าฝน ข้าวเขียว นายยอดก็หาจับแมลงมาใส่เบ็ดปลาตามท้องทุ่งนา โดยเฉพาะขุดจับแมลงเม่าตามโพนจอมปลวก ในการใส่เบ็ดปลาในแต่ละคืน เมื่อเขาได้ปลาแล้วก็นำมาทำเป็นอาหาร บางวันก็ให้แม่นำไปขาย บางวันน้าไซที่อยู่เถียงนาติดกันกับนายยอดก็มากินแกงปลากับนายยอด เพราะนายยอดทำอาหารอร่อย ในตอนเช้าน้าไซเดินมาที่เถียงนาของนายยอด แล้วเขาก็เดินขึ้นไปบนเถียงนา เปิดดูปลาในถังของนายยอด โอ้ วันนี้มึงได้ปลาเยอะเนาะ น้าไซเอ่ยกับนายยอด ได้เยอะครับน้า ผมว่าได้ปลาเป็น 4-5 โลนั่นแหละ ปลาช่อนสองตัวใหญ่ๆ นั้นตัวละเป็นโลครับ เมื่อคืนมึงหมานจริงแท้ ไปเก็บผักเลยน้า ผมจะแกงให้กิน ได้ น้าจะไปเก็บผักเดี๋ยวนี้แหละ นายยอดก็ก่อกองไฟนำปลามาทำเป็นอาหาร นายยอดทำแกงปลาเสร็จ ทั้งสองก็พากันกินอย่างเอร็ดอร่อย วันนั้นน้าไซได้พกเหล้าขาวมาด้วยครึ่งขวด ทั้งสองก็เลยพากันกินเหล้าด้วย พอได้แก้คาว เพราะน้าไซเป็นคนชอบกินเหล้า ติดเหล้าอยู่แล้ว พอทั้งสองกินข้าวเสร็จ ต่างก็แยกย้ายไปอยู่เถียงนาใครเถียงนามัน นายยอดเขาเป็นคนหากินเก่ง ในช่วงหน้าฝนเขาก็ไปหาจับอึ่งอ่างบ้าง จับเขียดบ้าง ไปหาส่องจับแมลง ไปหาใส่เบ็ดบ้าง ด้วยนายยอดที่หากินเก่ง ชาวบ้านก็เลยให้ฉายาว่าเซียน เซียนยอด นายยอดตั้งแต่ที่เขาเลิกกับเมียของเขา แล้วย้ายมานอนที่เถียงนา เขาก็ไม่ได้พบกับผู้หญิงคนใด และไม่มีผู้หญิงคนใดมาหาเขาที่เถียงนาเลย เขาก็นอนอยู่แต่เถียงนา หาอยู่หากินตามภาษาคนโสด